สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีกระต่าย ลงไหนดีอะอยู่เรือ เรือก็ได้มั้งไปลง อุ้ยคนลงอย่างเยอะ พระเจ้า มีโอกาสที่เราจะตายสูงเลยนะครับ แท่นโดดตรงนี้ด้วยโอเค นี่มันมีคนลงใกล้ๆเราด้วยเนี่ย ลงหลังเราก็มี ปืน โอเคอย่างน้อย ก็ดีกว่าไม่มีปืนนะต้นเกม โอ้ สู้ใครได้ไหมเนี่ย
Nope. Nope.
ยาก่อน ไป
2 hours later.
อะไรได้โอเคครับ อยู่ ได้เป๋าสามมากเลย ร้านค้าเนี่ยมันไม่น่าซื้ออ่ะมันเจ็บ อยู่ตรงกลางดงเลยเนี่ยโดนยิงง่ายๆเลยนะ เนี่ย เรามีเกาะ4ซื้อเกาะ3ทำไมเนี่ยโคตรเปลืองเลยลืมดู โอ้ยจำเลย เผื่อตอนบวกแล้วกระสุนหมดกระสุนไปเยอะๆนิดนึง ตรงนั้นมีอะไรด้วย ตัวจีนี่น่าจะเอาไว้ปา ของ โอ้โห โดนซองยิงตาย